Three, two, one, let's go!
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแอมจะมาทบทวนให้กับนักเรียน ในเรื่องของคำนามนะคะ ซึ่งเป็นความรู้เดิมที่นักเรียนเคยเรียนรู้กันมาแล้ว ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้กัน และเป็นการเพิ่มความรู้ในอีกระดับหนึ่งนะคะในระดับป สี่ นี้นะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยค่ะ คำนาม คำนามแปลว่าอะไร จำกันได้ไหมคะ อะไรที่มันคือคำนามนะคะ น อ ม นาม คำนี้มีความหมายว่าชื่อ เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรมไปเนี่ย จะเจอความหมายนี้นะคะ คำว่าชื่ออย่างเช่นคำว่า นามสกุลนะคะ นามสกุลก็คือชื่อของเชื้อสาย หรือตระกูลของเรานั่นเองนะคะ อย่างเช่นคุณครูมีนามสกุลว่าพิกุลทอง คุณพ่อ คุณตา คุณปู่ อ่ะ ไม่ใช่คุณตา คุณพ่อ คุณปู่ คุณย่านะคะ ก็ใช้นามสกุลนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ คำว่านามที่แปลว่าชื่อ คราวนี้ชื่อของอะไร เป็นชื่อของอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม หรือเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมก็ได้นะคะ เหล่านี้เรียกว่าคำนามค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแอมจะมาสอนในเรื่องของคำนามที่ใช้เรียกชื่อกันค่ะ คำนามที่ใช้เรียกชื่อนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะนักเรียน นั่นก็คือคำนามประเภททั่วไปนะคะ หรือเรียกว่าสามัญนามค่ะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือคำนามชี้เฉพาะค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิสามัญนามค่ะ มาดูคำนามที่ใช้เรียกชื่อประเภทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือคำนามทั่วไปค่ะ คำนามทั่วไปหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสามัญนามนะคะ หรือเรียกว่าสามัญนามก็ได้ค่ะ คำนามสามัญนามนะคะ ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อโดยทั่วๆไป ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงไปนะคะว่าเป็นคนไหน เป็นสัตว์ตัวไหน เป็นสิ่งของสิ่งไหน หรือเป็นสถานที่แห่งใดนะคะ ซึ่งเป็นการเรียกชื่อที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ คุณครูจะมายกตัวอย่างนะคะคำนามที่เรียกว่าคำนามทั่วไปหรือคำนามสามัญได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะคำที่หนึ่งคำว่าคุณครูคำที่สองคำว่าแมวคำที่สามคำว่าโรงเรียนคำที่สี่หนังสือคำที่ห้าคำว่าโรงพยาบาลนะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของคำนามแบบทั่วๆไปหรือคำนามที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะมายกตัวอย่างประโยคที่มีคำนามสามัญอยู่ในประโยคนะคะ อย่างเช่นคำว่าฉันไปโรงเรียนอ่าฉันไปโรงเรียนนักเรียนคิดว่าคำไหนในประโยคนี้เป็นคำนามคะ คำที่เป็นคำนามก็คือคำว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะ โรงเรียนเป็นชื่อสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นคือคำนามค่ะ ต่อไปประโยคที่สองแม่ไปซื้อผักที่ตลาด แม่ไปซื้อผักที่ตลาดคำที่เป็นคำนามคือคำว่าผักและคำว่าตลาดนะคะ ต่อไปประโยคที่สามแมวนอนอยู่บนโซฟานะคะคำที่เป็นคำนามคือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าแมวซึ่งเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ และคำว่าโซฟาซึ่งเป็นชื่อของสิ่งของนะคะ อ่ะอันนี้คือประโยคที่มีคำนามสามัญอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำนามประเภทที่สองนะคะ เป็นคำนามเรียกชื่อ ประเภทที่สองก็คือคำนามวิสามัญหรือเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ โดยคำนามลักษณะนี้จะเป็นชื่อที่เฉพาะเจาะจงบอกว่าเป็นคนคนไหน บอกว่าเป็นสัตว์ตัวไหน บอกว่าเป็นสถานที่แห่งไหน และบอกว่าเป็นสิ่งของชิ้นไหนนะคะ บอกเฉพาะเจาะจงลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างคำนามชี้เฉพาะหรือคำนามวิสามัญนามกันบ้างนะคะ ว่า มีคำอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างคำแรกเลยได้แก่คำว่า คุณครูแอม คุณครูแอมนะคะอ่ะคุณครูมีหลายคนในโรงเรียนใช่ไหมคะ เมื่อเราใส่ชื่อเข้าไปเป็นคุณครูแอมก็จะรู้ว่า เป็นคุณครูท่านใดนะคะ ต่อไปคำที่สองเจ้าตุ่นอ่ะเจ้าตุ่น อันนี้อาจจะเป็นชื่อของสุนัขก็ได้ ชื่อของแมวก็ได้ จากในภาพนี้เป็นชื่อของแมว ชื่อว่าเจ้าตุ่นนะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่าโรงเรียนอนุบาลตราด โรงเรียนอนุบาลตราดบอกให้รู้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งไหนนะคะ อย่างเช่นฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตราดก็บอกให้รู้ว่าฉันอยู่ที่โรงเรียนแห่งไหน ต่อไปคำว่าหนังสือวรรณคดีลำนำหนังสือวรรณคดีลำนำบอกให้รู้ว่าเป็นหนังสือเล่มไหน อย่างเช่นคุณครูบอกว่าให้นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมา นักเรียนก็จะรู้ว่าเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ และสุดท้ายคำว่าโรงพยาบาลตราด โรงพยาบาลตราดนะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลอื่นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของคำนามชี้เฉพาะค่ะ มาดูประโยคที่มีคำนามวิสามัญนามกันค่ะ อย่างเช่นประโยคที่หนึ่งนะคะ ฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตราด ฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตราด คำไหนที่เป็นคำนามวิสามัญนามคะ นั่นก็คือคำว่าโรงเรียนอนุบาลตราดนั่นเองนะคะ นักเรียนนั่นคือบอกให้รู้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งไหนนะคะ ต่อไป คุณแม่ไปซื้อผักคะน้าที่ตลาดไร่รัง คุณแม่ไปซื้อผักคะน้าที่ตลาดไร่รังอ่ะคำว่าผักคะน้านะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นผักชนิดไหน ผักมันมีหลายประเภทใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาผักบุ้งมะเขือเทศนะคะ ผักคะน้าเนี่ยก็เป็นชื่อเฉพาะนะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นผักชนิดนี้ ส่วนคำว่าตลาดไร่รังก็เช่นเดียวกันค่ะ ตลาดมีหลายตลาดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเอกสินชน ตลาดคลองถมนะคะ ซึ่งการบอกว่าเป็นตลาดไร่รังทำให้บอกให้รู้ว่าเป็นสถานที่แห่งนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือประโยคที่ว่า เจ้าตุ่น นอนอยู่บนโซฟา เจ้าตุ่นนอนอยู่บนโซฟานะคะคำที่เป็นคำนามชี้เฉพาะก็คือคำว่าเจ้าตุ่นซึ่งเป็นชื่อของแมวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของคำนามเรียกชื่อแล้วนะคะว่ามีอยู่ด้วยกันสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือชนิดที่หนึ่งคำนามทั่วไปหรือสามัญนามนะคะ และชนิดที่สองก็คือคำนามชี้เฉพาะหรือวิสามัญนามค่ะคราวนี้คุณครูจะมีรูปภาพและคำศัพท์ให้นักเรียนลองช่วยกันนึกนะคะว่าเป็นคำนามแบบไหนคำนามชนิดไหนนะคะ เริ่มจากรูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรกก็คือรูปเกาะช้างนะคะ เกาะช้างเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นคำนามทั่วไป หรือเป็นคำนามแบบคำนามแบบชี้เฉพาะคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ เกาะช้างเป็นคำนามแบบชี้เฉพาะ สาเหตุที่เป็นคำนามแบบชี้เฉพาะ เพราะบอกให้รู้ว่าเป็นเกาะแห่งไหนนะคะ เพราะว่าเกาะในประเทศไทยหรือแม้แต่เกาะต่างประเทศเนี่ยก็มีมากมายหลายเกาะด้วยกันนะคะ ถ้าเราไม่กำหนดชื่อลงไปเนี่ยจะเป็นคำนามแบบทั่วๆไป ไม่รู้ว่าเป็นเกาะไหนนะคะ มีหลายเกาะมาก แต่ถ้าเกิดกำหนดชื่อลงไปว่าเป็นเกาะช้าง เราก็จะรู้ว่าอ๋อ เกาะนี้อยู่ที่จังหวัดตราด เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่าชิโนบุนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมคะ ตัวการ์ตูนที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ ในตอนนี้คือชิโนบุอ่านักเรียนคิดว่าคำว่าชิโนบุเนี่ยเป็นคำนามทั่วไป คำนามสามัญนาม หรือคำนามชี้เฉพาะวิสามัญนามคะ คำตอบก็คือคำนามชี้เฉพาะหรือวิสามัญนามนะคะ เพราะว่าตัวการ์ตูนของเราเนี่ยมีหลากหลายตัวเลยที่เราเคยดูมานะคะ อย่างเช่นชิโนบุอ่าหรือโดเรมอนคิตตี้อ่านะคะ ซึ่งมีหลากหลายเลย ถ้าเราไม่บอกว่าเป็นตัวการ์ตูนตัวไหนเนี่ยก็จะเป็นคำนามทั่วไป แต่เมื่อกำหนดชื่อว่าเป็นชิโนบุเนี่ยก็เราจะรู้ว่าเป็นตัวการ์ตูนนี้แต่งตัวแบบนี้ลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่สามคำที่สามนะคะ เป็นรูปวัดนะคะอ่าคำว่าวัดนักเรียนคิดว่าเป็นคำนามแบบไหนคะ ทั่วไปสามัญนามหรือชี้เฉพาะวิสามัญนามคะ คำตอบก็คือคำนามทั่วไปหรือคำนามสามัญนามนั่นเองค่ะ อ่ะวัดทำไมถึงเป็นคำนามทั่วไป เพราะว่าคำว่าวัดเนี่ยมีหลากหลายแห่งนะคะ มีหลายแห่งเลย ไม่ว่าจะในจังหวัดตราดก็ตามหรือในประเทศไทย วัดมีเยอะมากเลยนะคะ เป็นเป็นชื่อของสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะทำให้มันเป็นคำนามแบบชี้เฉพาะ เราก็ต้องจะต้องเติมอะไรคะ เติมชื่อของวัดนั่นเอง เช่น วัดไผ่ล้อมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ วัดไผ่ล้อมอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลตราดเรานี่เองค่ะ คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่าตำรวจ คำว่าตำรวจนักเรียนคิดว่าเป็นคำนามแบบไหนคะ คำตอบก็คือคำนามทั่วไปหรือสามัญนามค่ะ เพราะว่าตำรวจมีหลายคนใช่ไหมคะ ตำรวจเนี่ยมีเยอะเต็มประเทศไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดเรากำหนดว่าเป็นตำรวจชื่อไหนคนไหนเนี่ยก็จะเป็นคำนามแบบชี้เฉพาะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำว่าตำรวจล้วนๆเนี่ยมีหลายคนก็จะเป็นคำนามทั่วไปหรือสามัญนามค่ะ ต่อไปคำว่าลิซ่า คำว่าลิซ่าเออทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีนะคะลิซ่าวงแบ็คพิงค์นั่นเองค่ะลิซ่าวงแบ็คพิงค์เนี่ยเป็นคำนามแบบไหนคะ เป็นคำนามแบบชี้เฉพาะหรือวิสามัญนามนั่นเองค่ะ เพราะเป็นชื่อของนักร้องนะคะ วงแบ็คพิงค์อ่าบอกให้รู้ว่าคนนี้แหละชื่อลิซ่านะคะ ต่อไปคำว่าต้นไม้ ต้นไม้เป็นคำนามแบบไหนคะนักเรียน ต้นไม้มีหลายต้นใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดเราไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นต้นไม้ชื่ออะไร มันก็จะเป็นคำนามแบบทั่วไปหรือสามัญนามค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดทักษะภาษาให้นักเรียนทบทวนความรู้กันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ เราจะทำเฉพาะข้อด้านบนนะคะ จะทำในเรื่องของคำนามเท่านั้นไม่ทำในเรื่องของคำกริยานะคะ เพราะว่ายังเรียนไม่ถึงค่ะอ่ะ มาดูนะคะคำสั่งก็คือเขาให้นักเรียนจำแนกนะคะคำว่าคำต่อไปนี้เนี่ยเป็นคำนามชนิดไหน เป็นคำนามทั่วไปสามัญนามหรือคำนามแบบชี้เฉพาะวิสามัญนามนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูคำกันค่ะคำที่หนึ่งก็คือคำว่าจิ้งจกนะคะคำว่าจิ้งจกอ่าจิ้งจกมีกี่ตัวคะมีกี่ตัวในบ้านมีกี่ตัวในประเทศนี้เออจิ้งจกเนี่ยมีหลากหลายตัวเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคำว่าจิ้งจกเนี่ยควรจะเป็นคำนามแบบไหนคะต่อไปคำว่าเพดานอ่าเพดานเพดานเนี่ยควรจะเป็นคำนามแบบไหนคำว่าตะขาบตะขาบนะคะต่อไปคำว่าต่อมพิษอ่าต่อมพิษต่อมเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในร่างกายเนี่ยมันมีหลากหลายต่อมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อมพิษต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปคำว่าลุงบุญอ่าลุงที่ชื่อว่าบุญเนี่ยเป็นคำนามชนิดไหนคะต่อไปคำว่าอ่าวไทยอ่าวก็คือเป็นชื่อเหมือนกับเป็นชื่อทะเลสาบเป็นชื่อมหาสมุทรที่ใหญ่ๆเนี่ยอ่าคำว่าอ่าวไทยเนี่ยควรจะเป็นคำนามชนิดไหนนะคะต่อไปคำว่าอากาศอากาศก็คือเป็นชื่อเรียกสิ่งที่เราสูดเข้าไปนะคะเพื่อให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้อ่ะต่อไปวัดพระแก้วอ่ะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดพระแก้วนะคะเป็นคำนามชนิดไหนต่อไปเจ้าแก่นเจ้าแก่นเป็นชื่อเรียกของสัตว์นะคะอาจจะเป็นสุนัขก็ได้นะคะชื่อว่าเจ้าแก่นอ่าต่อไปแม่ค้าแม่ค้าก็คือเป็นชื่อเรียกคนที่ประกอบอาชีพค้าขายเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าแม่ค้าถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าพ่อค้านะคะต่อไปอุดรธานีเป็นชื่อของจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานนะคะซึ่งจังหวัดในภาคอีสานก็มีหลายจังหวัดเลยแต่อันเนี้ยจังหวัดอุดรธานีนักเรียนคิดว่าเป็นคำนามชนิดไหนคะต่อไปคำว่าโพรงไม้โพรงไม้ก็คือสิ่งที่เป็นช่องอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าโพรงไม้นะคะอ่ะคราวนี้นักเรียนก็เอาคำที่คุณครูยกมาเมื่อกี้ที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้านี้นะคะเอามาจำแนกลงในช่องว่างข้างล่างนะคะว่าเป็นคำนามสามัญหรือคำนามวิสามัญค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูตรวจทางไลน์ได้เลยนะคะ